มันเป็นระยะที่กักอะ
มันเป็นแบบระยะที่แบบ
โฟกัสกักอะกำลังแบบ
เข้าใกล้ก็วืดเลยอะ
เห็นปะน่ะ
เอาฟิลเตอร์ออกเลย ไปห้าเคาน์เตอร์ไปไหน ไปเฟกมายังเนี่ย
ดูบ้านใต้น้ำ
คุณแม่ค่ะ ต้องกราบขอบพระคุณนะคะ อร่อยมาก อร่อยแบบจริง ๆ แบบหนูแบบกินจนไม่เหลือเลยอ่ะ เนี่ยเสียดายอ่ะ ได้กินแค่ลูกเดียว กินลูกเดียวเอง
ไป800 ลูกแล้วโหได้
หมดแล้วเหรอ หมด
ได้เดี๋ยวพี่ไอเขาปิดมาให้พี่ไอเขาโอเคพี่ไอเอาได้อยู่
แบบ
เพราะฝั่งนู้นนะพี่กล้องยิงมาบานเลยนะ
จ้าจ้าพี่ไอเขาทำได้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวพี่มีกล้อง
มีคนโบกมืออยู่หลังกล้องค่ะ
พี่แอร์เลย
พี่แอร์นะคะ
ไว้ใจไอค่ะเดี๋ยวไอจัดการ